สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมซันนะครับ N A V A D E T Y Navadet Y ไม่ใช่ Navadet นะครับผมก็ห่างหายไปนานมากนานมากจริงๆ ไม่ใช่อะไรช่วงนี้งานเยอะมากจริงๆอาจจะแบบ year end ด้วย audit ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ ห่างๆกันไป แล้วก็ช่วงนี้broke มากเพราะว่าแบบต้องเตรียมซื้อของขวัญวันเกิด แล้วก็เลยไม่มีเงินไปช้อปปิ้งแบบแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปดูของเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆตอนแรกเล่าเรื่องวันเกิดก่อน ตอนแรกอะกะว่าจะกลับไทยไปทำคอนเทนต์กับเพื่อนๆแล้วก็ไปรับของใช่ไหมเพราะว่าวันเกิดอะสั่งของที่ไทยไว้เอาไว้สองชิ้น ก็คือน้องสร้อยคอมิกิโมโตะนะครับผมแล้วก็นาฬิกาของโชปาที่เป็นเรือนทองเนาะก็ตั้งใจว่าเฮ้ยเดี๋ยว week ที่ สาม ของเดือนมีนาคมเนี่ยจะกลับไทยไปรับน้องแล้วก็ทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แอบซื้อของที่สิงคโปร์ชิ้นหนึ่งเออเป็นต่างหูของ Van Cleef นะครับผมก็ถ้าใครดู IG ก็อาจจะเห็นแล้วแหละว่าเคยลงไว้แล้วก็เออจริงๆจะไปรับน้องวันอาทิตย์นี้ ก็เดี๋ยวจะมาทำวิดีโอให้ดูกันเนาะพร้อมกับ wear and tear ของ Van Cleef ที่เป็น Onyx อ่ะ ก็สรุป อยู่ดีต้องทำ business plan ก็เลยเอออดกลับไทยเดือนมีนาคมนะครับผมเพราะฉะนั้น น่าจะได้กลับไทยเดือนเมษา ก็เดี๋ยวคอยดูคอนเทนต์ของของวันเกิดเดือนเมษาแล้วกันสำหรับวันนี้ก็มาแบบสั้นๆ คือมาอัปเดตเฉยๆ ก็ช่วงนี้ก็แบบข่าวคราวของเอ่อวงการจิวมาอัปเดตให้ สองข่าวนะผมข่าวแรกก็คือ BVLGARI เอ่อจะปรับราคาแล้วครับผมทั่วโลกวันที่ หนึ่ง เมษายนที่จะถึงนี้ ซึ่งเอาจริงๆ อันเนี้ยข่าวค่อนข้างค่อนข้างล่ามากๆแบบเออคุณแอลเพิ่งแจ้งผมน่าจะประมาณ สอง วันที่แล้ว จริงๆ ตั้งใจไว้ทำวิดีโอสองที่แล้วแหละแต่แบบไม่มีเวลาเนาะก็มาทำวันนี้ ก็เนื่องจากว่าข่าวมันแบบ มันสดๆร้อนๆมากๆ ก็เลยยังไม่มีข้อมูลว่าขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ชิ้นไหนขึ้นบ้างอะไรยังไงเนาะก็สำหรับคนที่เล็งอะไรเอาไว้ใน BVLGARI นะ ก็ยังมีเวลาแบบเนี่ย อันนี้เพิ่งต้นเดือนใช่ไหมเดือนเนี้ย ไปลองไปทาบไปนู่นนี่นั่นก่อนได้อะไรเงี้ย ก็เผื่ออาจจะแบบไป dep ก็ได้ไปล็อกราคาไว้หรือ อะไรยังไงก็ลองไปดู เพราะว่า สินค้าบางชิ้นนะก็ขึ้นราคาน่ากลัวมากจริงๆ เช่นน้องกำไลงูของผมที่แบบเคยซื้อมานะ จำได้ซื้อมาเมื่อประมาณช่วงเนี้ยของปีที่แล้วมันเพิ่ง launch สองแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยจำราคาแม่นมาก แล้วมันก็ขึ้นราคามาสองรอบ ราคาปัจจุบันก่อนที่จะขึ้นอีกทีหนึ่งหนึ่งเมษาสองแสนเก้าแล้ว รอบหน้าเดาว่าน่าจะแบบสามแสน up ไปแล้วอะคือแบบไม่ถึงปีราคาขึ้นเกือบแสนอะไรเงี้ย เออ ก็ถ้าใครสนใจเราก็แบบอ่ะช่วงนี้มันมีโบนัสออกเนาะเดือนมีนาสำหรับใครทำงานสาย banking insurance อะไรเงี้ยอ่ะโบนัสออกแล้วก็แบบถ้าสมมติซื้อได้สะดวกอะไรเงี้ยก็ แล้วแบบอยากได้มานานแล้วเงี้ยก็อาจจะลองไปดูก็ได้เออเพราะว่า คือจริงๆ ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่แบรนด์ขยันขึ้นราคาเป็นบ้าเป็นบอแบบเออช่วงนี้ขึ้นกันถี่มากแทบจะทุกบ้านแข่งกันขึ้นมากอะไรเงี้ยน่ารำคาญแล้วก็แบบ รู้สึกว่าบางทีมันดูดูไร้สาระ เพราะว่าอย่างผมเนี้ยเป็นคนที่มี perception กับราคาสินค้า ที่เห็นครั้งแรกที่เราสนใจอย่างเช่น เราเคยเห็นว่าของสมมตินะ อ่ะกำไลงูอะไรเงี้ยเห็นครั้งแรก เรามี perceived value ที่แบบประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น แต่พอมันเปิดราคามา สองแสนสี่หมื่น เฮ้ยเราเราดีใจ อันนี้โอเคละ แล้วพอวันที่มันขึ้นมาเป็น สองแสนเจ็ดหมื่น โอเค มันแบบ เท่ากับ expectation ของเรา แล้วพอมันขึ้นมา สองแสนเก้าหมื่น เราเราเริ่มรู้สึกว่าแบบ อืม แพงนิดๆ แต่ถ้ามัน สามแสนกว่า เรารู้สึกว่าแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะพูดตามตรงถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์ที่รักอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ มันเกินเหตุเกินไปสำหรับกำไลทองที่มีเพชร ประมาณนั้นอะไรเงี้ย เออ เพราะฉะนั้น สินค้าหลาย ๆ อย่างนะ อย่างเช่นแบบกระเป๋า Chanel อะไรเงี้ย perceived value เราอะครั้งแรกที่เราเห็นมันอะหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ตัว Chanel Classic สิบ นิ้วอะไรยังว่าแพงเลย ปัจจุบัน สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน และกำลังจะขึ้นอีก เพราะสิ่งเพราะว่าที่ฝรั่งเศสขึ้นแล้วใช่ปะ ก็คือมันมัน over perceived value ในใจเราไปเยอะมากอะไรเงี้ย ก็แต่สำหรับ ใครที่อยากได้แล้วคิดว่าเฮ้ยยังไงชีวิตเนี้ยต้องมีจริงๆ แล้วก็พอจะมีกำลังในช่วงนี้พอดีอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยลองไปดูซะเพราะว่าถ้าไม่ซื้อ ช่วงนี้มันก็จะขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยสมมติแบบเฮ้ยเก็บตังค์เกือบได้แล้ว แล้วอยู่ดีมันขึ้นไปอีกสองสามหมื่นอะไรเงี้ยก็แบบเซ็งใช่ไหมอืมอ่ะสำหรับข่าวขึ้นราคานะผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับบ้าน BVLGARI เนาะอันนี้ขึ้นทั่วโลกนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย แล้วก็ถ้ามีอัปเดตเรื่องราคาใหม่ ก่อนสิ้นเดือนเนี้ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่าแต่ละชิ้นราคาเป็นอะไรยังไง และชิ้นไหนถ้า ขึ้นแล้วยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยยังพอซื้อได้ หรือควรจะซื้อก่อนขึ้นเพราะว่าขึ้นแล้วมันแบบรับไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟัง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะมาเป็นเรื่องข่าวดีแล้วกันเรื่องการลดราคา ก็จริงๆ อันนี้ได้รับแจ้งมาประมาณสองอาทิตย์แล้ว แต่ก็อย่างที่ว่านะไม่มีเวลา มาทำวิดีโอว่าเอ่อ Piaget Thailand Jewelry ทั้งร้านนะครับผมทั้งร้านลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ในส่วนของนาฬิกาลด สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ เหตุผลนะไม่ไม่ได้มีอะไรอันเนี้ยลดเฉพาะประเทศไทยที่เดียวนะสำหรับคนที่แบบดูอยู่ต่างประเทศแบบไปเขาไม่ลดนะ เพราะว่าที่ไทยแลนด์น่ะเขาไม่ได้นำเข้าโดยบริษัทแม่ ไม่แน่ใจว่า Piaget อยู่ในอยู่ under เอ่อ Richemont หรือเปล่า อันเนี้ยไม่แน่ใจ แต่ว่าที่ไทยอ่ะคนที่นำเข้า Piaget อ่ะเป็นคนที่นำเข้าเอ่อ คนเดียวกับ Chopard เพราะร้านมันอยู่ติดกันเนาะ แล้วก็แต่ว่าข่าวเนี้ย เท่าที่ทราบมาแบบไม่ใช่ว่าเดินดุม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 เข้าไป แล้วจะสามารถซื้อได้ เออแต่เอาจริงๆอาจจะซื้อได้แหละไม่รู้เหมือนกัน แต่ ถ้าสมมติว่าอยากได้โปรโมชั่นเนี้ยก็เดี๋ยวลองติดต่อพี่หน่อยไปแล้วกันนะผม จริงๆ พี่หน่อยอ่ะเป็น เอส เอ ประจำผมที่ร้าน Chopard ก็คือจองนาฬิกาไว้กับนางนั่นแหละ แล้วก็เคยซื้อแหวนอะไรเงี้ย แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นบริษัทแม่เดียวกัน พี่หน่อยก็เลยมาแจ้งผมเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าอยาก ได้โปรโมชั่นประมาณเนี้ย คือเขาบอกแล้วนะเขาแจ้งได้นะว่ามาประชาสัมพันธ์ได้ อยากได้โปรโมชั่นลดสามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรใดๆยังไง ก็ ติดต่อพี่หน่อยไป ผมแปะ ไอ จี พี่หน่อยไว้ข้างๆเนาะ ก็ส่วนตัวรู้สึกว่าจริงๆอ่ะ Piaget อ่ะราคามันไม่ได้ขึ้นเป็นว่าเป็นบอลเหมือนแบบเหมือนบ้านอื่นๆเนาะแบบ Cartier BVLGARI อะไรประมาณนั้น ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆหลายๆชิ้นนะราคายังดีอยู่มากๆเลยอะไรเงี้ย จริงๆผมเคยทำเหมือนเป็น วิดีโอที่แบบแนะนำบ้าน Piaget ไปแล้วเนาะก็ถ้าใครอยากจะรู้จักบ้านนี้มากขึ้น อาจจะแบบไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวผมลิงก์วิดีโอไว้ที่ description box ข้างล่างแล้วกันนะ ก็ถ้าใครสนใจอะไรก็ลองไปติดต่อพี่หน่อย แล้วก็ไปซื้อได้นะครับผม ส่วนโปรโมชั่นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยจะสิ้นสุดลงเอ่อ end of March เหมือนกัน เออ ก็คือจริงๆมันตั้งแต่ประมาณกลางกลางกุมภาแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาบอกอะไรเงี้ย ก็สำหรับใครสนใจอยากได้แบบ เออสินค้าที่เป็น fine jewelry แล้วก็แบบมีคุณภาพที่ดี craftsmanship ที่ดี เพชรสวย เราอาจจะแบบไม่ได้ mainstream เหมือนบ้านอื่นๆอะไรเงี้ย คือถ้าชอบจริงๆ รักงานเขาจริงๆอะไรเงี้ย ก็อยากให้ไปลองเพราะว่าหลายๆคอลเลกชันของบ้านเขาว่าน่าสนใจ อย่างเช่นแบบตัว Sunlight ที่เป็นรูปพระอาทิตย์ก็สวย แล้วก็ราคาดี เออ แล้วก็ตัว rose ดอกกุหลาบเขาก็สวย คือจริงๆเขาทำดอกกุหลาบประณีตมาก แล้วก็ราคาเอาจริงๆไม่แรง ไม่แรงขนาดนั้น แบบหลายๆชิ้นน่ะต่ำกว่าแสน แล้วก็จริงๆคอลเลกชันที่เป็นเหมือนเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ signature ของบ้าน Piaget อะก็คือตัว procession หรือว่าแบบ procession ก็คือมันจะมันมันจะหมุนได้อะมันจะมีแบบ part ที่มันหมุนได้อย่างแหวนอย่างเงี้ย แหวนเพชรก็จะแบบเป็นแหวนแล้วตรงกลางมันหมุนได้อะไรอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ยถือว่าราคาดีแล้วยิ่งลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะหาไม่ได้ที่ไหนแล้ว คือต่อให้ไปซื้อที่ต่างประเทศก็ยังไม่ได้ราคานี้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยว ถ้าวันอาทิตย์ไปรับน้องตั้งหูเดี๋ยวจะมาทำวิดีโอให้ดูแล้วกันนะผมเป็น unboxing นะ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะผมสั้นๆสวัสดีครับ